จะให้ดูปากขาวนะคะ แล้วก็ปกติน้องจะเป็นปากดำนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ
ปากขาวนี่มีความพิเศษยังไงเอาหายาก
หายาก หายากมีหลายสีเริ่มต้นที่สีเขียว สีฟ้า สีเหลืองนะคะ
ค่ะ
ฝึกได้นะคะ แต่ว่าเรื่องพูดอ่ะเมื่อก่อนก็จะราคาแรงมากอย่างนี้ก็อยู่กับ 20,000 ตอนนี้ก็ราคาลงมาแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้สัตว์เลี้ยงราคาลง
ซูมไปใกล้ๆสิคะ <laughs> อุ้ยกอดกัน
วันนี้เข้าคาบอยู่นะคะ เวลาเข้าคาบอ่ะ
<laughs> อ๋อค่ะ
เขาไม่เหมือนงูนะคะเขาจะมีพิษไหมมีพิษมีพิษอ่อนสำหรับคนที่แพ้ก็เหมือนโดนตะขาบต่อยนะคะ
ค่ะ
หนูตะเภาหนูขวัญค่ะหนูขวัญอยู่250
หนูตะเภา
บาทค่ะ
อ๋อค่ะ
นิสัยก็ไม่ก้าวร้าวไม่ยิงไม่สลัดขนทานอาหารก็เป็นอาหารเม็ดอาหารเสริมก็เป็นพวกหนอนนกหนอนยักษ์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักร 2 มีนบุรีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูสัตว์เลี้ยงกันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
อันนี้เป็นฟอร์ฟัสค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีหลายสีเริ่มต้นที่สีเขียว สีฟ้า สีเหลืองนะคะ
ค่ะ
ฝึกได้นะคะ แต่ว่าเรื่องพูดอ่ะน้องพูดไม่ได้นะ
อ๋อสี
อันนี้ตัวสีเหลืองนะครับอันนี้
สีเหลือง
เหลือง
ครับ
แล้วก็นี่สีฟ้าค่ะค่ะบลูค่ะ
สีเขียว อ๋อ สีฟ้า ค่ะ ค่ะ อายุเขาประมาณเท่าไหร่คะพี่ตอนนี้
บลู ตอนนี้อยู่4 เดือนค่ะ
ค่ะ ราคาช่วงนี้ล่ะคะ
ราคาช่วงนี้ราคาเหมาะกับคนที่อยากเลี้ยงนกเลย
ค่ะ
ราคาไม่แพงค่ะ
ค่ะ ตัวละประมาณ
เริ่มต้นที่300 บาทเลยนะคะ forpus เริ่มสีเขียว300 บาทนะคะเอาเป็นไซส์ลูกป้อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ถัดมา
ค่ะเป็นเลิฟเบิร์ดค่ะ
ค่ะ เลิฟเบิร์ด
เป็นปากขอเล็กเหมือน forpus เลยมีความฉลาดน่ารักเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อ๋อ อันนี้มีขอบตา
อันนี้มีขอบตาค่ะ
ค่ะ อันนี้เขาเรียกสีอะไรนะพี่
อันนี้เป็น pied ค่ะเป็น pied blue
เป็น pied blue ราคาราคาถ้า pied blue
ราคาตัวนี้อยู่ที่ตัวละ600 บาทค่ะ
ตัวละ 600ค่ะ
ไม่แพง
ถัดมาตรงนี้ราคาสีนี้
ค่ะสีเป็น orange ค่ะ
สี orange
ค่ะอยู่ 500 บาทค่ะ
ค่ะ อ๋อ orange 500มีขอบตาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ พวกนี้ก็จะเป็นพวก
ข้างล่างล่ะคะ
พวกนี้จะเป็นสี พวกสีเขียวคนเหลืองค่ะ
ค่ะ ค่ะ ราคา
500ค่ะ
อ๋อ500 นะคะ
อันนี้คู่กันไหมครับตัวนี้
ใช่ค่ะเขาเข้าคู่แล้วค่ะ
เป็น อ๋อ ตัวผู้ตัวเมีย
ใช่ค่ะ
ขายคู่ละ
คู่ละ 1,000 ค่ะ
คู่ละ 1,000 ตัวละ500ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ตัวเดียวก็ 500
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
คนนี้เป็น
ค่ะ
sun conure
ค่ะ ลูกป้อน
ตัวนี้เป็นลูกป้อน
sun conure
sun conure ปากขาวค่ะ
อ๋อ ค่ะ
จะให้ดูปากขาวนะคะ แล้วก็
ค่ะ
ปกติน้องจะเป็นปากดำนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ปากขาวนี่มีความพิเศษยังไงเอาหายากราคา
หายาก หายากราคาสูงกว่ากัน อย่างนี้
อ๋อค่ะ
2,300ปากขาวก็จะอยู่ที่4,500เลย
โอ้ ราคาเท่าตัวเลยเหรอคะ
เท่าตัวค่ะในไซส์นี้นะคะ ถ้าโตกว่านี้ก็จะอยู่ที่
อ๋อ
7,500เลย
อ๋อไซส์นี้อายุประมาณเท่าไหร่คะพี่
ค่ะ พรุ่งนี้2 เดือนค่ะ
อ๋อ 2 เดือน ค่ะใช่ไหมคะอ๋อถ้าเป็นปากสีขาวราคาก็จะสูงขึ้นใช่ไหมคะฮะ
ใช่ค่ะจะมีปากขาวขาขาวเล็บขาวแต่ตัวนี้
ค่ะ
ไม่ขาวที่เล็บนะคะตัวนี้จะขาวแค่ปากค่ะ
ค่ะ อ๋อขาวแค่ปากถ้าปากขาวเล็บขาวนี่ก็จะ
แพงขึ้นไปอีก
แพงขึ้นไปอีกใช่ไหมคะ
หายากอีกค่ะ พวกนี้เป็น limited เลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เป็นหงส์หยกค่ะตัวละ60 บาทนะคะตอนนี้
ค่ะอันนี้เป็นสีเหลือง
สีเหลืองค่ะ
ค่ะตัวละ60ใช่ไหมคะ
60 บาทค่ะ
ค่ะอายุประมาณเท่าไหร่คะพี่รุ่น
พวกนี้ 4 เดือน 5 เดือนแล้วค่ะพร้อมทำละ
อ๋อ 4 เดือน5เดือนค่ะอันนี้เข้าคู่
เข้าคู่แล้วค่ะ
ค่ะตัวผู้ตัวเมีย
เลิฟเบิร์ดนะครับ
ใช่ค่ะเป็นเลิฟเบิร์ด
ค่ะเลิฟเบิร์ดมีขอบตาอายุละคะ
พวกนี้6 เดือนค่ะ
6 เดือนคู่ละเท่าไหร่คะพี่คู่นี้
คู่ละ 1,000 บาทค่ะ
ค่ะก็ตัวละ500นะคะคู่ละ1,000ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถัดมากรงนี้ละคะ
ตัวนี้เป็น forpus สีเขียวค่ะเป็นไซส์ผสมละนะคะอยู่ตัวละ500
ค่ะ
บาทค่ะ
ค่ะตัวละ500นะคะสีเขียวค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถัดไปอีกกรงละคะ
ถ้าเป็น orange เหลืองค่ะ
ค่ะราคาละคะ
1,000 บาทค่ะ
ค่ะ ค่ะนอกจากนกแล้วก็ยังมีสัตว์อื่นๆด้วยนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเต่าญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะ ค่ะเต่าญี่ปุ่นอายุประมาณเท่าไหร่คะพี่
พวกนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นไซส์1 นิ้วครึ่งค่ะ
อ๋อค่ะ
อยู่ตัวละ100 บาทค่ะ
ตัวละ100นะคะ
เป็น ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ
ค่ะ
เวลาลูกค้าเลี้ยงก็จะต้องมีแห้งกับเปียกให้น้องเล่นด้วย
อ๋อค่ะ ถัดมาเป็น
bearded dragon ค่ะ
ค่ะตัวนี้ไซส์นี้อายุประมาณเท่าไหร่คะพี่
พวกนี้อยู่2 เดือนค่ะ
2 เดือนอ๋อราคาช่วงนี้เป็นไงบ้างคะ
ช่วงนี้ราคาแล้วแต่ม็อบเริ่มต้นกันที่
ค่ะ
600 700 900 1,000 บาทค่ะ
ค่ะ ถัดมา
นี้เป็นอีกัวน่าค่ะ
อีกัวน่านะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะโอ้อายุประมาณเท่าไหร่คะพี่ไซส์นี้
ไทยนี้อยู่ ตั้งแต่มิถุนาก็น้องก็อยู่ประมาณ5 เดือน
อ๋อประมาณ5 เดือน4-5 เดือนอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะราคาล่ะคะ
ใช่ค่ะ 4-5 เดือน ราคาตัวละ อยู่800 บาท
ตัวละ800
ค่ะ
อัน
ค่ะ
นี้คนละสีกันใช่ไหมครับ
คนละสีอันนี้เป็น green อันนี้เป็น green อันนี้เป็น red ค่ะ
ค่ะราคาเดียวกันเหรอคะ
อัน 800จะเป็น red นะคะอันนี้ green ก็จะอยู่ที่600
อ๋อ
บาทค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นกิ้งก่ายักษ์ค่ะเป็น black and white เขาเรียกว่าเตกูค่ะ
ค่ะ
โอ้ตัวเบลเลอร์เลยครับ
กิ้งก่ายักษ์เหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ค่ะอายุเขาประมาณเท่าไหร่คะพี่
ตัวนี้ก็ อยู่ขวบหนึ่ง
อ๋อ 1 ขวบนี่ค่ะเขาหลบหัวอยู่นะคะเนี่ยเขาแบบหลบเราอยู่
เขาจะมีสีก็คือจะมี red มี black and white แล้วก็มี blue ค่ะ
อ๋อค่ะ
จะมี3 สีนะคะ
ค่ะสีนี่ราคาต่างกันไหมคะ
อันนี้ ต่างกันค่ะ
ค่ะสีไหนจะราคาสูงคะ
อันนี้เป็น blue ค่ะ
อ๋อตัวนี้คือ blue
อันนี้ black and white ค่ะขาวดำ
อ๋อ black and อ๋อขาวดำ
ใช่ค่ะเมื่อก่อนก็จะราคาแรงมากอย่างนี้ก็อยู่กับ20,000ตอนนี้ก็ราคาลงมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้สัตว์เลี้ยงราคาลงลูกค้าที่อยากเลี้ยงสามารถ เป็นเจ้าของจับจองได้เลยราคาไม่แรงเหมือนเมื่อก่อนนะคะ
อืม เขากินอะไรคะพี่
เป็นสัตว์บกอย่างแรกเลยนะคะ
ค่ะโหดูปาก <laughs> ค่ะ
ทานแมลงนะคะแล้วก็เนื้อสัตว์อาหารเม็ด
อ๋อ
น้องจะทานอาหารเม็ดของ กิ้งก่าค่ะ
อาหารเม็ดก็ทานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นของมาซูริอะค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็น Bearded Dragon เป็นไซส์ผสมค่ะ
ค่ะ Red Dragon ตัวใหญ่อยู่นะคะเนี่ย
ค่ะตัวใหญ่เป็นไซส์ผสมน้อง2 ขวบแล้วค่ะ
อ๋อ2 ขวบ
ไซส์ผสมคืออะไรครับ
ค่ะ
หมายถึงพร้อมทำค่ะลูกค้าเอาไปถ้าเข้าคู่ก็สามารถรอฤดูกาลแล้วทำลูกได้เลยนะคะต้องรอฤดูกาลด้วยนะคะ
หมายถึงตัวนี้คือตัวเมีย
ตัวผู้ค่ะไซส์ผสมมีทั้งตัวผู้และตัวเมียนะคะ
อ๋อ อ๋อค่ะราคาล่ะคะ
ตัวนี้อยู่ 1,500 บาทค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นไซส์เด็กนะคะ Bearded Dragon ไซส์เด็กตัวเล็กนะคะเหมาะกับคนที่อยาก มี moment เลี้ยงน้องนะคะอันนี้เอาไปเลี้ยงได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะไซส์เด็กอายุเท่าไหร่คะเนี่ยเหมือนเขากอดกันอยู่
ไซส์เด็กก็อยู่ประมาณ2 เดือนค่ะพวกนี้จะเป็น
อ๋อ
morph เป็น tan ค่ะ
ค่ะราคาล่ะคะ
ราคา tan ก็ 1,800 2,000 2,500 ก็แล้วแต่ความคมชัดของสี
ดูซูมไปใกล้ๆสิคะ <laughs> อุ้ยกอดกัน <laughs> อ๋อค่ะ
คนนี้เข้าคาบอยู่นะคะเวลาเข้าคาบอ่ะ เขาไม่เหมือนงูนะคะเขาจะไม่เข้าคาบทั้งตัวนะคะเขาจะเข้าคาบบางช่วง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
คนนี้เข้าคาบที่หลังนะคะคนนี้เข้าคาบที่หางลูกค้าจะเห็นได้ชัดเลยว่าน้องเข้าคาบน้องพร้อมโตนะคะ
อ๋อ ค่ะ
เข้าคาบนี่ก็พอลอกคราบแล้วร่างกายเขาก็จะขยายออกมา
ค่ะ
เข้าคาบทั้งปีเลย ตัวนี้เป็นทารันทูล่านะคะเป็น golden knee นะคะถามว่ามีพิษไหม
ค่ะ ค่ะ
มีพิษอ่อนแต่นิสัยดีแต่ละสายพันธุ์นิสัยจะไม่เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บางตัวจะขี้หงุดหงิดสลัดขนแล้วกัดนะคะแต่ส่วนที่เราเอามาที่ร้านเนี่ยจะเป็นพวก
อ๋อ ค่ะ
golden knee curly hair นะคะ นิสัยดีไม่สลัดขนและไม่กัดค่ะ
อืมค่ะ
เล่นได้ค่ะ
ค่ะอายุประมาณเท่าไหร่คะพี่
คนนี้ จะ2 ขวบแล้วค่ะ
จ้ะจะ2 ขวบใช่ไหมคะ
กินแมลงแล้วก็หนอนนกเป็นอาหารนะคะถามว่า
อืม
มีพิษไหมมีพิษมีพิษอ่อนสำหรับคนที่แพ้ก็เหมือนโดนตะขาบต่อยนะคะ
ค่ะ
แต่ทำยังไงให้น้องกัดก็คืออาจจะไปอยู่หน้าพัดลมเวลาเล่นน้องก็ควรจะอยู่ที่ลมนิ่งๆไม่มีลมพัดแรงนะคะ
อ๋อ
ครับขึ้นมือผมได้ด้วย
ค่ะ
น้องนิสัยดีแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
<laughs> ค่ะราคา
ตัวนี้อยู่ 2,500 บาทค่ะเป็น
2,500 บาท
เพศเมีย
ค่ะอ๋อเป็นเพศเมีย
<laughs> อันนี้พร้อมทำหรือยังครับ
ค่ะพร้อมทำแน่นอนอยู่แล้วค่ะลูกได้เป็น 100 ตัวแน่นอน
ค่ะ อ๋อค่ะ
อายุจะยืนกว่าตัวผู้นะคะ
ค่ะ
ตัวเมียจะอายุถึง 25 ปี
ค่ะ
เวลาเราเอาลงก็ค่อยๆวางตรงนี้ค่ะวางไปตรงนี้ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็เขี่ยลงไป ใช่ค่ะไม่ต้องไปดึงไม่ต้องไปกระชากเขาค่ะ
อืมค่ะ
ค่อยๆไล่เขาค่ะ พวกนี้ไม่หงุดหงิดเลยขนาดไล่อย่างเงี้ยเขายังไม่ทำอะไรไม่เตะขนไม่กัดไม่อะไรค่ะ
อ่า ค่ะเขากินอะไรนะคะพี่
หนอนนก
กินหนอนนกนะคะ
ค่ะแล้วก็พวกแมลง
ค่ะ
เล็กๆพวกจิ้งหรีด ดูเพีย
ค่ะ
Red Run ตัวนี้เป็นทารันทูล่าเหมือนกันนะคะแต่เป็นไซส์เล็กเหมาะคนที่ว่าอยากเลี้ยง
ค่ะ ค่ะ
แล้วงบไม่ถึงพ่อแม่พันธุ์
อ๋อค่ะ
เราก็เริ่มเลี้ยงจากตัวเด็กเด็กก็มีนิสัยเหมือนตัวโตค่ะ
ค่ะ
อาหารก็ทานเหมือนกัน
ค่ะ ราคาตัวเล็กนี่เท่าไหร่คะพี่
อยู่500 บาทค่ะ
อ๋อ500 บาท
เล็กจริงๆนะคะเมื่อเทียบกับเมื่อสักครู่เท่าฝ่ามือเลยนะคะสามารถใหญ่ได้ขนาดนั้นเมื่ออายุครบ1
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ขวบ
อันนี้พันธุ์เดียวกับเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับ
อ๋อ
ใช้พันธุ์เดียวกันค่ะแต่เป็นไซส์เด็กใช่ค่ะ
ค่ะแต่ตัวเล็กกว่าราคาก็ถูกกว่า 500ค่ะ
ถูกกว่าใช่ค่ะ นิสัยเหมือนกันเลยค่ะน่ารักแล้วก็เราก็สามารถทำตู้ให้น้องบรรยากาศที่เราชอบเลยนะคะ
ค่ะ
เราชอบแบบไหน
ถ้าเราเลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กๆเนี่ยมันจะเชื่องไหมครับหรือว่า
เชื่องไหมไม่เชื่องค่ะ ไม่เชื่องเรียกไม่มา
อ๋อ อ๋อค่ะ
ถ้าเชื่องคือเรียกมาเหมือนหมาแมวอันนั้นคือเชื่อง
อ่า
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
อันนี้เขาก็อยู่นิ่งๆเฉยๆของเขา
เล่นก็เล่นไม่เล่นก็เรื่องของเราค่ะ
อ๋อค่ะ
จะไม่ค่อยงอแง นะคะเวลาปล่อยน้องก็ง่ายๆค่ะ ค่อยๆเขี่ยแค่นั้นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็นเม่นแคระแอฟริกาค่ะ
ค่ะ
มีถิ่นกำเนิดอยู่ทางแอฟริกา ราคาเริ่มต้นอยู่ที่400 บาทค่ะ
ค่ะ
นิสัยก็ไม่ก้าวร้าวไม่ยิงไม่สลัดขนทานอาหารก็เป็นอาหารเม็ดอาหารเสริมก็เป็นพวกหนอนนกหนอนยักษ์ค่ะ
ค่ะ อ๋อ ราคาเดียวกันไหมคะสองตัวนี้
เริ่มต้นอยู่ที่400 บาทไปถึง800 บาทก็แล้วแต่สีนะคะ
ค่ะสีไหนสูงสุดคะพี่
สีไหนสูงสุดก็จะเป็นพวกอันเนี้ยค่ะพวกหน้าด่างพวกหูสองสีนะคะ
อ๋อ ค่ะแล้วตัวนี้เท่าไหร่คะถ้างั้น
ตัวนี้800 บาท
อ๋อตัวนี้800ค่ะ
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพวกกระต่ายนะคะสายมุ้งมิ้งขนนุ่มค่ะ
ค่ะ
จะเป็น ND ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นมินิเล็กมินิเล็กขนจะเป็นกำมะหยี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ราคาประมาณเท่าไหร่คะพี่
ราคาอยู่ตัวละ500 บาทค่ะเป็นสายพันธุ์แท้ค่ะ
ค่ะสายพันธุ์แท้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะกระต่ายก็ทานเป็นอาหารเม็ดเหมือนกันใช่ไหมคะเนี่ย
อาหารเม็ดทานหญ้าหญ้าแห้งทานอัลฟาฟาทีโมทีค่ะ
ค่ะ
นี่สิครับดูดน้ำอยู่
ราคาเดียวกันไหมคะพี่
ใช่ค่ะราคาเดียวกันค่ะ
อ๋อค่ะ
<laughs> นี่สิครับน่ารักมากเลย ตัวละเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้
500ค่ะ
500ทุกตัวเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็น เล่นน้องก็อย่างนี้ น่ารักก็จะมี marking ก็จะน่ารักค่ะ
<laughs>
นี่ค่ะ
ค่ะ
คนนี้ก็จะเป็นพวกหนูตะเภากับกระต่ายพันธุ์ไทยค่ะ
ค่ะอันนี้จะเป็นพันธุ์ไทย
ใช่ค่ะ
ค่ะกระต่ายพันธุ์ไทยราคาเท่าไหร่คะพี่
อยู่ตัวละ200 บาทค่ะ
ค่ะ แล้วตัวนี้
หนูตะเภาหนูฝันค่ะหนูฝันอยู่250
หนูตะเภา
บาทค่ะ
อ๋อค่ะมีสี่ตัวหรือเปล่าคะในนี้
ใช่ค่ะตอนนี้อยู่มี4 ตัวยังไม่หมดลงมาอีก
อ๋อค่ะราคา
250ค่ะเท่ากัน
อ๋อ 250นะคะ
ใช่ค่ะ
เอ้ยเขาอยู่ด้วยกันได้เหรอคะพี่
เป็นสัตว์ฟันแทะเหมือนกันค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะถัดมานี้เป็นงู
เป็นงูหลามแคะหรือเขาเรียกกันว่าบอลไพทอนนะคะ
ค่ะ เขาดุไหมคะพี่
พวกนี้ก็คือถามว่าดุไหมเล่นได้ค่ะจับได้ค่ะ
ค่ะ
ดูสิครับมีหลายตัวเลย
มีหลายตัวเลยนะคะ
ค่ะ
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะพี่
เริ่มต้นที่อาจจะเป็นพวก normal ก็อยู่ที่ 800 900 ไปถึงตัวละหลายหลายหมื่นบาทค่ะแล้วแต่ว่าลูกค้าต้องการสีสันแบบไหนลวดลายแบบไหนนะคะ จะมีราคาเริ่มต้นของทุกสายพันธุ์อยู่แล้วนะคะอยู่ที่ความต้องการของลูกค้าว่าอยากเลี้ยงสีอะไรลายอะไรนะคะเพราะว่ามีเป็นหมื่นหมื่น
ค่ะ
morph เลยสำหรับบอลไพทอนนะคะ
แต่ที่ร้านนี่เป็นสีมาตรฐานหมดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
พวกที่ร้านจะเป็นใช่ค่ะจะเป็นสีพื้นสีมาตรฐานแล้วก็พวก top form สวยๆเนี่ยเราจะออกมาช่วงเดือนเมษายนนะคะ หรือสั่งได้ค่ะอยากได้สีไหนเราก็สั่งได้เพราะว่าเราก็มีเพื่อนเพื่อนนักเพาะพันธุ์ หรือเพื่อนนำเข้าอะค่ะ
อ๋อค่ะ
สามารถดิวเข้ามาได้ค่ะ
ค่ะร้านพี่ไม่ได้ส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดใช่ไหมคะ
ไม่ได้ส่งเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็มีรับตรวจเพศนกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีเช็คเพศนก
ค่ะ ค่ะ
ด้วยค่ะ
ถัดมาตรงนี้เป็นด้วง
ด้วงกว่างค่ะ
กว่างคือด้วงไทยอันนี้
เป็นด้วงไทยค่ะ
ค่ะ อายุเขาประมาณเท่าไหร่คะพี่
ถ้าอยู่บนดินเนี่ยประมาณ3 เดือนนะคะแต่ถ้าอยู่ใต้ดินอายุก็ประมาณ1
ค่ะ
ปีถึง1 ปีครึ่งค่ะในการใช้
อ่า
เวลาเป็นดักแด้ค่ะ
ค่ะราคาช่วงนี้
ตัวละ80 บาทค่ะ
ตัวละ80ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นเพศผู้นะคะ
ค่ะ ค่ะอายุไขเขา
บนดินไม่นานค่ะบนดินไม่เกิน3 เดือนค่ะก็ต้องหัดสตาร์ฟซาก
อ๋อ ค่ะ
จะมีวิธีสอนสตาร์ฟซากเช่นเดียวกันแล้วก็ซื้อตู้มาให้น้องเกาะเป็นซากนะคะสวยๆทำได้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้เป็นหนอนยักษ์ค่ะ
ค่ะ
หรือเขาเรียกว่ารถด่วนที่ขายตาม ร้านอาหารที่ทอดแมลงค่ะเป็น
อ้าวอันนี้เขาทานได้เหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นรถด่วนนะคะทานได้ค่ะ
อ๋อหนูนึกว่าเป็นอาหารของสัตว์อย่างเดียว
คนก็ทานค่ะแต่คนจะทานไซส์นี้ถ้าเทียบกันกับหนอนนกเล็กนะคะอันนี้จะเป็นสัตว์กินแต่อันนี้จะเป็นทั้งสัตว์ทั้งคน
อ๋อ ค่ะ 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 อันนี้ขายยังไงคะพี่
ขีดละ40 บาทค่ะ
ถ้าเป็นตัวเล็กนี่ล่ะคะ
เท่ากันค่ะตอนนี้ค่ะราคามาเท่ากัน
อ๋ออาหารของหนอนนกไอเนี้ยค่ะเขากินอะไรคะ
จะเป็นลำค่ะเป็นลำ
อ๋อ นี่เหรอคะนี่คือลำของเขาที่เขากินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ถ้าลูกค้าไปถึงบ้านแล้วเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีลำลูกค้าก็ใช้เป็นฟักทองดิบแล้วก็ขนมปังแผ่นได้นะคะ
อ๋อค่ะ
น้องจะมีอายุยืนอยู่กับเราจนออกไข่
อ๋อ
แล้วก็ออก ลูกเลยนะคะ พวกนี้จะสามารถ
ค่ะ
ทำพันธุ์ได้นี่คือตัวแมลง
ค่ะ
ไม่ว่าเขาจะเป็นหนอนนกตัวเล็กหรือหนอน
อ๋อนี่คือลูกเขาเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้คือ
อ๋อ
ดักแด้ครับ
ดักแด้
อ๋อดักแด้
พอเป็นดักแด้แล้วก็จะเป็นแมลง พอเป็นแมลงเสร็จแล้วน้องก็จะออก
ค่ะ
ออกไข่ไว้
ไข่ไว้นะคะ ไข่ก็จะฟักเป็นหนอนทันทีนะคะก็คือ
อืม
อ๋อค่ะ
ดักแด้
มันก็จะเป็นวงจรไปใช่ไหมครับ
เป็นวงจรชีวิต อันนี้ก็คือสามารถ
ค่ะ
ซื้อไปเพาะพันธุ์ได้หรือ
อ๋
อ๋อ
ซื้อไปเลี้ยงได้ค่ะนะคะ
อ ซื้อไปเพาะพันธุ์หรือซื้อไปเลี้ยงนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ต่อ
ก็คือเราก็ซื้อไปแค่พ่อพันธุ์ซื้อไปสัก
ขีดหนึ่ง
ขีดหนึ่งแล้วก็ไปเลี้ยงมันก็จะเติบโตขยายพันธุ์ของ
อ๋อ ก็
ค่ะ
มันเอง
จะขยายพันธุ์ไปอีกเป็นอ๋อค่ะ
ก็จะเป็นดักแด้ใช่ค่ะ
อ๋อครับผม
แต่ถ้าเป็นดักแด้ของคนนี้จะใหญ่มากเท่านิ้วโป้งเลย
ค่ะ
จะไม่ใช่เล็กอย่างนี้จะเป็นเท่านิ้วโป้งเลย
อ๋อค่ะ
จะใหญ่มาก
อืมครับ น่ากินนะครับ
ค่ะ เวลาจะเอาไปทำอาหารคนเนี่ยจะต้องเอาไปเลี้ยงสัก 2-3 วันด้วยฟักทอ
เอา
อ๋อค่ะ
ครับ
งดิบนะคะ เพื่อให้น้องน่ะ
ค่ะ
ถ่ายอาหารที่ไม่ใช่ฟักทองออกมาเพิ่มความหอมมันในตัวเขาเวลาทอดก็จะหอมมันค่ะ
อ๋อค่ะ อ๋อ ค่ะ
อืมครับผมเอาสักขีดไหมครับ
<laughs> แล้วไปเลี้ยงฟักทองก่อน
เอาเปล่าครับ <laughs> ไม่ครับเลี้ยงฟักทองครับ
<laughs> กินเลยใช่ไหมคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย